สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าว
มาร่วมพาครับ
ไปเชื่ออะไรนะ
บ่าวแพนสาวนุก
บ่คือบ่ล่ะ เชื่อตัวใจให้กัน
ไป
มา มาพี่น้องเอ้ย มากินเลือดแปงเป็ดนำกันนั่นน่ะ
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาเด้อกินข้าวแลงมื้อนี้ เมนูก็มีก้อยหอย
เอาข้าวกลางนะแม่
ต้มเป็ด แล้วก็เลือดแปงเนื้อสู่อ้ายกินพี่น้อง
บ่ได้ อันนั้นกินได้หานะ
อันเดียวนี่
ของเพชรนะกู
คือว่ามันน้อยเฮ็ดสองจานนะว่ามันถุงเดียว
เอาแบ่งไว้นี่
มาเด้อ มาเด้อ เอฟซี มาทุกคนทุกคน
เอา
เอาแบ่ง แบ่ง พี่นะพี่
ไอ้ยานะว่ามือถึงมือวะนี่วะ
บ่สิเมือสวรรค์มา บ่เมือ บ่มีรถเมือให้น้อง มาแวะบ่าวแพนสาวนุก
ผมเชื่อเลยพี่น้องเด้อ
บ่าวแพนเพิ่นฮ้อนพี่น้อง เข้าครัว
สบายดีพี่น้อง มาได้กินนำกันเด้อพี่น้อง มีเลือดแปงต้มเป็ด ก้อยหอย รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยพี่น้อง มา ต้องก้อยหอยมาดีเลย นิดเลยพี่น้องนะ อื้อหือ
ข้าเป็ดสู่ป้าเพิ่นกิน ป้าเพิ่นบ่เคยมาเทื่อ
แซ่บเลยพี่น้อง
มายามครั้งแรกพี่น้อง เป็นรสมันเค็มเนาะ
เค็ม
เป้บ่กินข้าวบ่ปูเป้
เค็มน้องแค่บอกว่า
กินได้ เบิ่งก้อยหอยบ่าวแพนนี่ คักอะ
คักเลยอะ
ฮะ นั่นๆ แหละ เราเห็นมันต้องนั่นนะ ฝีมือบ่าวแพนจังซี่พี่น้อง
ชอบใจ
เก่งนะ
มันจาง
เพราะว่าเราจบปรุงแต่งมาบอก
โอเคแล้ว ที่จำเป็นที่พองอย่างนี้คือแปลง ค่อยเบิ่งง่ายก็คือ มันปาดเลือดได้ละ พอเทลง เทลง เทลง
บวงตักอยู่
ง่ายพี่ก็ลองเว้ยเลือดกูไม่เอา
ไม่ได้ลูกพาเข้า
กินแล้ว
ทางเทิงก็มีข้าวอยู่ เอาขึ้นเมื่ออยู่
ยกเอา เอาเก็บ
ข้าว
ไม่ได้เข้าเนาะ
แข็งอ่ะ
แซ่บขนาดข้าวนะ
เป็นจาน
ข้าวบ่แม่นข้าวเมือง ข้าวแข็ง หิวอีก ข้าวแข็งคือ
ไม่แม่นนะวะ
ให้เจ็บเลย
ข้าวเปล่าเลยเหรอ
ข้าวใหญ่นะ
ข้าว
ที่ข้าวมันลาย
ข้าวมา
เปล่าใหญ่นะ
ยังพลังนั้น
ยังบ่ได้มา
เขาจะมา
เป่าใหญ่
ข้าวเกี่ยวมา
เป่าเรื่อง
เราเก็บมากิน
เป่าเรื่อง
แล้ว
เป่าเรื่องหนึ่งคือ
ก็เห็นตาเขาเนี่ยเขานอนอยู่ปีหันเอานะ
เยอะๆ เสียง
เป่าเรื่องนี่นะ
ร้องเสียงอย่างเดียวพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปดู ขอโทษไปหลาย
บนโซเล่กัน
โซเล่เลือดเข้าเนาะ
เข้าแข่งมันไม่เข้าเมืองอ่ะเนี่ย
กับเมืองอ่อนกว่านี้
ชอบเรื่องอะไรอย่างเบิ่ง
ชอบเรื่อง
ชอบซื้อมาใหม่เนี่ย
อืม
คน ที่เราจะเอาชอบตัว
เข้าตัวนอนนี่แหละว่ะเออว่าเข้าตัวนอนนี่แหละแล้ว
มันเนี่ยเหลืองอ่ะ
แซ่บมันเลยใบซ่านี่มา
มันอันนั้นกับเหลืองคือเดียวมันคนละเหลือง
ไม่ครับเอาไหม
นี่นะจ๊ะ
เข้าเก้าไง
ก็น้อยครับพี่น้องอ่ะ
เพราะเราไว้กินน้ำอึด
อันนี้ก้อยหอยแบบนี้ รับจีนบ่กินก็ได้
เราเขานึ่งแบบนี้แหละ อุ่นนี่
กินได้ มันอ่อนเนาะ เอาไปจีขึ้นก็จะให้เข้ามันข่าว เอาไปเข้าห้องในนี่วันหนึ่ง
เราโม่
กี่ขึ้นก็บอกฝากเขาทำตาลเขาเลยเนี่ย
ไปก่อนไว้
บอสีมันร้ายกระยามันหักคอมันอ่อน
เป็นเบิ้งเลยพี่น้องเลยเป็นแหละ
เห็นไหมเห็นไหม
เป็นมือกล้อง
จะไปใกล้เด้อ
เดี๋ยวมันก็
เป็นมือกล้อง
บายจ้า น้องเก่งจะห้อนหัวคนแบบนี้แล้ว นั่งคนนี้นะมั่งมั่งมั่ง
อยู่ไม่อยู่น้ำเดินเนาะถวายเปียรุ่นเมื่อสวรรค์ครับพระเจ้าช่วงแค่ขึ้นเมื่อเราเลย
แล้วนาคุณแล้ว
ดีก่อน บายดีก็ดีลูกโอ้ย
รถเขาบุเล่นไปทั้งเลยสวรรค์
วันละ70,000ละ
เขาโบเล่น
เนาะ
ดูจนโต
โอ้โอ้ลูกกลางกลางบ่เอา
เขาบอกตอนเขามาเขาก็มารถชนตัว
10 มื้อก็700,000ละ
เมื่อเรือไปทำ
โอ้โอ้กระโลกเลยบ่เอาบ่เอาให้
เรียกบริษัทมันเรียกของสี่ ได้น้อยอยู่ เอาไปเริ่มขึ้นคำอะไรเอง เรียกบริษัท
เขามีเงินเป้าอีก3 เดือน
มันมีเงินประกันสังคมมีเงินมาเป็นขา
เขาอยู่ในปีหนึ่งเขาก็มีเงินปีเขาเจ็บเดือนหนึ่งเขาแสนหนึ่งเงินปีเจ้าตัว12เดือนก็มีอยู่ปีหนึ่งก็แม่น10 แม่น1.2 ล้าน เงินคำนะ
ไม่เอาไม่
เรียกบริษัทดีมันน้อยเป็นประกัน
งานทางมานั่งบอกอ่ะพอสู้ได้อยู่ กินข้าวมาสั่งพักถ้าว่าเขาบ่มีเงินเข้าห้องเขาอย่างกับไปอยู่ของเขาได้เลยเขาเตรียมห้องอยู่
แสบหลังมามือบ่ายเพชรบ่ายหลัง
มันคือเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้โห
มันจะมันดีแล้วคือเรื่องอะไรอีก ไปเฮ็ดเลย ตั้งใจได้อ่ะ
แต่มันมีข้อเสียแบบนี้ตื่นมา5 โมงอันที่หนึ่งตื่นสองอยู่ห้องมูบ่เป็นห้องส่วนตัว
แน่
ตามข้าวกับบางมื้อก็อิ่มบางมื้อก็บ่อิ่ม
ประมาณ ประมาณคือเงินเนี่ย
เราอดอยู่ก็ต้องอดอยู่ให้ได้อันนี้นะ เขาจะอยู่เขาตีบ่บางทีคนให้เรียกร่วมกันเราจะเอาเปรียบผม หมู่คู่นะบางที
เอาไปให้
ถ้ามันเป็นคนเก่าเฮ็ดตัวใส่แบบ ไฟเล็กไหม้แล้วเนี่ยน้ำบางทีบ่แม่นอยู่หน้าเบี้ยกับใส่บางที
เหลือเท่าไหร่นะ เจ้านายเขาก็เบิ่งอยู่
น้องชายเขายังตีเขาแต่ละคนนะ บึกเขาลายเพื่อแล้ว
อยู่ไปบ่ได้เสื้อแบบนั้นน่ะ
เราบอกอดเอาบอก
ผมบ่ตอบค่อนข้าง
เดือดแปลงสีมือสนุกบ่เดือดแปลง
แต่เขาเนี่ยอยู่มาก้อนมันแล้วเขาฮู้เบิดระบบ
ผู้เขาเก่งอะ ผู้เขากล้าเขาบ่ได้แสดงอาการแบบนั้น เขาเฮ็ดเจ้าบ่ฮู้โลด เขาบ่หาจะเตื้อผู้กล้าเขาบ่ว่าเขาเฮ็ดเจ้าบัดเดียว
เดียวรถ
มันก็ไปเว้าลาได้เนี่ย เขาบอกว่าตาแต้บ่มื่นบ่นะเขาว่ามัน มึงเอาจะดีของเขานะเขาบ่พอใจแล้วขึ้นมารถมันก็ ขึ้นรถเลยหมอทางอะไรโลกขึ้นรถเลยใส่เขานะ เขาดึงวะ
อยู่คนเดียว
เป้หน่อยพี่น้องกินข้าว
มีระวังวาจา
มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวสามัคคี
พิษ
เอื้อยอ้ายขึ้นมายามแล้วก็น้องชายพี่น้อง
มือนั้นน่ะไป
พาเมียมา
เขามันบ่เคยแซ่บเฮานะ
บ้านบ่าวแพนพี่น้อง
มันดูมันแซ่บ
บ้านสนุก
เยอะอยู่ใช่ไหม
เพิ่นบ่เคยมา
มาเพื่อ ครับ
เลยว่าพวก
มา
พาเพิ่นมาเล่นแน่อ้ายเพิ่นก็เลยพามา ก็เลยแบบ มาก็ได้ดำนารับจ้าง
แซ่บเฉยพี่น้องแซ่บเฉย กินข้าวหลายคน
ที่ไม่แซ่บหรอก
เฮ้ยแซ่บบ่ล่ะ
แล้วพอเราคน
อร่อยไหม
มึงจะแห้งอีกปีฮะ มึงจะแห้งอ่ะมันก็ปากมุ้งแบบ
แซ่บ เบิ่งที่เป็น
หมาเป้แห้งแหละหมา
เฮ้ย
เบิ่งให้ล่ะ
No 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 เอ้ยอย่าใส่บ่วง
กินเสือง่ายขึ้นง่ายขึ้น
ข้าวยำแรงพี่น้องฮ้อน
กาก็ฮ้อนบ่บ่แต่เบิ่งบัดมันลงแต่เบิ่งฝนนี่
คือกินนี่แหละเป็นทิพไปมื้อ กินเลย
ไม่ได้จะดินวันนี้ได้ดำน้าเหรอ
น้ำท่วมอยู่บ่อแก้วอยู่แต่หญ้าแล้ว ต้มน้ำเลยมันมองง่าย บุยอง
เอ๊ะก่อยหอย ชุดนี้มันบัวพันเลยกับเบิ่ง
โอเคเขาว่าละ80อยู่เทิงอ่ะ
นะ
กลับมา
เนื้อแหละ
70 80
ด้วยคนยากกัน
เอ้ยบ่แซ่บเขาบ่ใส่ปี ใส่ปีใส่ผักกะหญ้าเนี่ย มันแหลวบ่หัน
เปิดมีเงินละกี่เดี๋ยวขึ้นเออมีเงินรอจงกวม ช่วงหาที่ดำเนี่ยป้าป้อมเดียวเนี่ยแห้งที่กี่เดี๋ยวขึ้น
เออ
เยอะไป
เวลาเขาไปบนหลายเลย
เราดำเขาก็จะดำนะ
เอาแล้วครับ
ผมว่าผมจำไม่ได้ทุกอย่าง
ไปมาแหละ กินมันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โอ้โอ้
กินข้าวหลายตัวแรง
นี่ก็กล้า
ย่ามีลูกย่าไหม
เบิ่ง
ยังไม่เริ่มเฮ็ดระเบิดให้อาจารย์เขาบอก
กล้านะ
ก็เออ
เอาแล้ว
ว่าแล้วเหรอ
แล้วเราพัฒนา
น้ำต้มระดับภัตตาคารเลยน้ำต้ม
ข้าวกับน้ำ
น้ำต้มเบิดบดน้ำหม้อ
ใช่ระดับภัตตาคาร
กล้าจะกล้าเงา
เอาหลับมาเฮ้ยเอาเลยบ้าง
ก็ไปหน้ากันนากล้าอย่างมันก็ค่อยให้เรา ก็ไม่หุ่นเขามาหุ่นเองเลยพี่
ทำพี่น้องลากันเลยฝากแล้วก็แซ่พี่น้อง คนที่สามต้องมาเป็นสาวนุกเป็นคนหยันนี่แหละ มีที่ตัวแอบพี่น้องกับบ่าวสาวใต้บอลแล้วบ๊ายบาย
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย